สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ครัวสิมาพาต้มข่าไก่ใส่เห็ดนางฟ้าเนาะค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องที่เตรียมไว้เนาะค่ะ หั่นผักชีเลยเนาะค่ะ เห็ดนางฟ้าก็ล้างสะอาดเนาะค่ะ ตัดตีนเห็ดออกแล้วก็ล้างเนาะค่ะ หอมแดงก็ปอกเปลือกแล้วก็ทุบบุบๆเนาะค่ะ ค่ะ หั่นไก่เลยเนาะค่ะ พริกขี้หนูก็สิโขลกเนาะค่ะ นี่ค่ะ เครื่องที่เตรียมไว้เนาะค่ะ มีพริกขี้หนูทอดนำเนาะค่ะ ใส่กระหางกะทิกับหัวกะทิอย่างละครึ่งโลเนาะค่ะ เนื้ออกไก่สองอกเนาะค่ะ วิธีทำเลยเนาะค่ะ ใส่หางกะทิลงไปเลยค่ะ ค่ะ ตามด้วยหัวกะทิเนาะค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงเนาะค่ะ บ่ต้องรอให้กะทิแตกมันเนาะค่ะ ค่ะ คนๆหม้อจักหน่อยค่ะ ข่าตะไคร้ใบบักกูดรากผักชีลงไปเลยค่ะ ค่ะ คนหม้อจักหน่อยเนาะค่ะ หม้อเดือดแล้วเนาะค่ะ ใส่ไก่ที่หั่นไว้ลงไปเลยค่ะ ค่ะ บ่ต้องคนเนาะค่ะ ก็ใส่น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนเนาะค่ะ รสดีหนึ่งช้อนค่ะ ผงชูรสบ่ต้องถึงครึ่งช้อนเนาะค่ะ ประมาณช้อนชาเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาสามช้อนเนาะค่ะ ลงไปเลยค่ะ ซอสปรุงรสเนาะค่ะ ช้อนครึ่งค่ะ ท่านใดที่ทำหม้อเล็กก็ลดปริมาณเครื่องปรุงลงไปเนาะค่ะ นี่แม่ครัวทำหม้อใหญ่เนาะค่ะ สำหรับครอบครัวเนาะค่ะ เอาใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเนาะค่ะ ใส่น้ำบักนาวลงไปอีกหน่อยนึงเนาะค่ะ ตามด้วยหอมแดงเนาะค่ะ หอมแดงก็ทุบบุบๆเนาะค่ะ ค่ะ รอหม้อเดือดอีกทีนึงเนาะค่ะ ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปเลยค่ะ ค่ะ รอเห็ดสุกเนาะค่ะ ค่ะ ซิมรสจักหน่อยเนาะค่ะ นี่ก็สุกได้ที่แล้วเนาะค่ะ ค่ะ ใส่พริกขี้หนูที่โขลกไว้ลงไปเลยเนาะค่ะ ตามด้วยผักชีเนาะค่ะ ค่ะ คนหม้อจักหน่อยเนาะค่ะ ใส่พริกแห้งทอดลงไปเนาะค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามารับชมค่ะ